โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาการเรียนรู้เด็กนักเรียนและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร รากฐานของบ้านคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา การศึกษาเป็นการสร้างคน คนสร้างชาติ ในการพัฒนาสังคม ให้คนซึ่งเป็นสมาชิกของสังคมเป็นคนที่มีคุณภาพ มีคุณธรรม กล่าวคือการศึกษาช่วยสร้างจิตสำนึกในการเป็นมนุษย์ มีจิตวิญญาณของผู้มีอารยธรรมทางปัญญา และความงดงามทางจิตใจการศึกษาสร้างให้คนมีความรู้ในการดำรงชีวิต การประกอบอาชีพ มีความอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรคของชีวิต การศึกษาจึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนทุกวัย แต่ช่วงวัยที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นการศึกษาเล่าเรียนคือวัยเด็ก แต่ในสังคมของเรานั้นยังมีเด็กและเยาวชนบางส่วนเช่น กลุ่มที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร กลุ่มที่ใช้ภาษาอัตลักษณ์พื้นถิ่น ตลอดจนถึงกลุ่มที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ กลุ่ม แอล ดี ขาดโอกาสในการศึกษาเล่าเรียน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งถึงความห่วงใยต่อเด็กนักเรียนในกลุ่มดังกล่าว ซึ่งมีเวลาเรียนน้อย ทำให้เกิดปัญหาด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ซึ่งพระองค์ท่านอยากให้เด็กไทยอ่านออกเขียนได้ โดยให้น้อมนำเอาศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาปรับใช้กับนักเรียนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่กิ่งกาชาดอำเภอนาทวี ได้รับการประสานจากเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา ในการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและสนับสนุน การพัฒนาการเรียนรู้เด็กนักเรียนและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร เพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาการเรียนรู้เด็กนักเรียนและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารให้สำเร็จซึ่งในพื้นที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา มีนักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารจำนวนสองโรงเรียน คือ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเชิญพิสนยบุตร โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านประกอบออก และมีโรงเรียนที่อยู่ในกลุ่มอัตลักษณ์พื้นถิ่นจำนวนหนึ่งโรงเรียน คือโรงเรียนส่งเสริมอิสลาม ตลอดจนมีโรงเรียนที่มีกลุ่มนักเรียน แอล ดี จำนวนหนึ่งโรงเรียน คือโรงเรียนบ้านมวย
ในเรื่องของความสำคัญของภาษาไทยนะครับ ซึ่งเราถือว่า เป็นภาษาประจำชาติเราและเป็นเอกลักษณ์นะครับของชนชาติไทย เพราะฉะนั้นความจำเป็นในเรื่องนี้เนี่ยคนไทยทุกคนจะต้องได้เรียนรู้ภาษาไทยที่ที่ถูกต้อง นะครับ แล้วก็การที่องค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าได้ ทรงเห็นถึงความสำคัญนะครับ แล้วก็ ต้องการให้หน่วยงานต่างๆได้ ร่วมแรงร่วมใจกันในการแก้ปัญหานี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้อง เอ่อสนองพระราชดำริของท่านนะครับ ในเรื่องของภาษาไทยเนี่ยความจริงแล้วมันเป็นวิชาหนึ่งนะครับในการเรียนนะครับหรือเป็นกลุ่มสาระหนึ่งในแปดกลุ่มสาระตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ แต่ว่ามันเป็นเป็น กลุ่มสาระที่เป็นทักษะสำคัญนะครับหากภาษาไทย นักเรียนไม่มีความเชี่ยวชาญอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะไปเรียนรู้ใน กลุ่มสาระอื่นได้
จากการคัดกรองการอ่านการเขียนพบว่ามีนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการอ่านออกเขียนได้แบ่งเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มเร่งรัดตามเป้าหมายทั้งสี่โรงเรียน มีนักเรียนจำนวนหนึ่งร้อยสองคน เป็นนักเรียนกลุ่มที่มีปัญหาการอ่านและการเขียนภาษาไทย และกลุ่มร่วมพัฒนา ซึ่งเป็นกลุ่มนักเรียนที่มีพัฒนาการเรียนรู้ช้ากว่านักเรียนปกติจำนวน สิบหก คน กิ่งกาชาดอำเภอนาทวี จึงได้มีการแสวงหาความร่วมมือในการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาการเรียนรู้เด็กนักเรียนและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนในกลุ่มดังกล่าว โดยการดำเนินการสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือสรรหาครูจิตอาสา จากโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม จากสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยกศน.อำเภอนาทวี อำเภอเทพาและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสาม จังหวัดสงขลา จนกระทั่งได้ครูจิตอาสา สิบเจ็ด คน ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญการสอนภาษาไทย สามารถออกแบบจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่มุ่งเน้นการเรียนรู้แบบ Active Learning ใช้สื่อการสอนผ่านเกมเพลงและสื่อวิดีทัศน์ ทำให้นักเรียนมีความสุขสนุกสนานควบคู่ไปกับการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียน
หลังจากที่กิ่งกาชาดอำเภอนาทวีได้รับการประสานจากเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาให้ดำเนินการจัดสอนเด็กนักเรียนที่มีปัญหาทางด้านการอ่านและเขียนภาษาไทย ทางกิ่งกาชาดอำเภอนาทวีก็ได้มีการเชิญผู้ที่มีความรู้หรือมีประสบการณ์ทางด้านการสอนภาษาไทย เช่นผู้อำนวยการโรงเรียน ครูโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอนาทวี ครูกศน คณะกรรมการหรือสมาชิกของกิ่งกาชาดเองที่เป็นครูหรือเป็นครูเกษียณซึ่งก็มีหลายท่านได้เข้ามาร่วมปรึกษาหารือเพื่อสรรหาทีมครูจิตอาสาที่จะมาสอนเด็กนักเรียนเหล่านี้ ซึ่งในที่ประชุมทุกภาคส่วนก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการสอน ก็ในขณะเดียวกันก็ได้ค้นพบว่ามีครูกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้มีความรู้มีประสบการณ์ที่สอนเด็กนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้ว ทางกิ่งกาชาดเองก็ได้ประสานไปยังกลุ่มครูดังกล่าว เพื่อที่จะให้มาเป็นครูทีมจิตอาสาสอนกับเด็กนักเรียนกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ ก็ได้รับการตอบรับ และก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี กิ่งกาชาดอำเภอนาทวีก็ได้จัดทำประกาศ เพื่อที่จะได้มอบหมายภารกิจให้กับแต่ละฝ่ายได้ดำเนินการ เพื่อให้เกิดความสะดวกและก็มีความพร้อมในการสอน ซึ่งในแต่ละฝ่ายในประกาศก็จะประกอบด้วยฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กนักเรียน ฝ่ายส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติงาน และก็อีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายติดตามและประเมินผล ในระยะเวลาในการดำเนินการสอน ทีมครูจิตอาสาก็จะลงไปสอนในช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทีมครูจิตอาสาก็จะลงไปสอนตั้งแต่วันอังคารถึงวันศุกร์ทั้งสี่โรงเรียนในพื้นที่เขตอำเภอนาทวี ในการสอนแต่ละครั้งของทีมครูจิตอาสาก็จะเชิญคุณครูที่รับผิดชอบเด็กนักเรียนกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวที่อยู่ในโรงเรียนนั้น ได้เข้ามาร่วมเรียนรู้และก็มาร่วมกิจกรรมร่วมกับเด็กๆเหล่านี้ด้วย ซึ่งจะมีแนวทางในการสอนของทีมครูจิตอาสา ซึ่งได้ให้คุณครูผู้สอนของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนได้ศึกษาไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ ผลจากการเรียนการสอนของเด็กนักเรียนตามที่ครูทีมครูจิตอาสาได้ลงไปสอน จากการประเมินก็จะพบว่าเด็กนักเรียนมีค่าพัฒนาที่สูงขึ้น และก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการสอนของคุณครูที่รับผิดชอบเด็กกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ของแต่ละโรงเรียนเป็นผู้รับการสอนต่อไป ตามแนวทางของทีมครูจิตอาสาที่ได้วางไว้ เพื่อที่จะให้เด็กได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ
ในการพัฒนาเด็กในถิ่นทุรกันดารในโครงการสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งนี้เราใช้กระบวนการสอนที่มีเทคนิคหลากหลายเน้น Active Learning Play and Learn เพราะเป็นการส่งเสริมเด็กที่ ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในการเรียนเด็กกลุ่มนี้ต้องการที่จะเรียนรู้แบบมีความสุขเพราะฉะนั้นในการจัดการเรียนการสอนที่ไปสอนเสริมลักษณะนี้เราใช้กิจกรรมที่เน้นการปฏิบัติเป็นหลักกิจกรรมทุกกิจกรรมเน้นให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้เพราะทีมครูจิตอาสาโดยกิ่งกาชาดอำเภอนาทวีเชื่ออย่างยิ่งว่าเมื่อไหร่ที่มีความสุขนักเรียนจะเกิดการเรียนรู้และนักเรียนสามารถที่จะอ่านออกเขียนได้นำไปสู่หลักชัยเพื่อพัฒนาตามพระประสงค์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าในครั้งนี้ค่ะ
จากการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทุกฝ่ายดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและเสียสละส่งผลให้นักเรียนทั้งสองกลุ่มมีค่าพัฒนาก่อนการดำเนินงานระหว่างการดำเนินงานและหลังการดำเนินงานสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่ในระดับที่น่าพอใจ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อซีซีมารีเยนา จากการที่ได้เรียนภาษาไทยทำให้หนูมีความกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนิตา ห้อยหนัง จากการที่ได้เรียนภาษาไทย หนูสนุกมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบัญชีราสาและค่ะ หนูรู้สึกประทับใจในการสอนของครูจิตอาสา ครูมีความเป็นกันเองและสอนสนุกมากค่ะ
หนูรู้สึกมีความสุขสนุกกับการเรียนทำให้พวกหนูอ่านออกเขียนได้เพิ่มขึ้น หนูชอบโครงการนี้มากมากเลยค่ะ สวัสดี จากการเข้าร่วมโครงการพัฒนาการเรียนรู้หนูรู้สึกมีความสุขสนุกกับการเรียน ทำให้พวกหนูอ่านออกเสียงได้เพิ่มขึ้น หนูชอบโครงการนี้มากมากค่ะ
ปัญหาที่พบในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ทีมครูจิตอาสาโดยกิ่งกาชาดในครั้งนี้ก็คือเราพบว่านักเรียนจะมีใช้ภาษาถิ่นนายูเข้ามาร่วมด้วยแต่เราใช้กระบวนการก็คือเรียนปนเล่นโดยเราแทรกซึมภาษาไทยเข้าไปเขาก็เกิดความสนุกทำให้การจัดการเรียนการสอนไม่เป็นอุปสรรคใดๆเลยอีกหนึ่งปัญหาที่เราพบก็คือ นักเรียนกลุ่มนี้จะเป็นค่อนข้างนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะเรียนช้านิดนึงแต่ก็ไม่เป็นปัญหาเยอะ ค่อยๆที่จะพัฒนาไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิตริหะยิเจเมค่ะ หนูขอขอบคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงเห็นความสำคัญและส่งครูจิตอาสามาช่วยสอนพวกหนู หนูขอขอบคุณมากๆค่ะ
มีความรู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะที่ได้มาร่วมเเป็นคณะทำงานครูจิตอาสาในครั้งนี้ เพราะถือว่าการที่เราเป็นครูเราสามารถที่จะพัฒนาเด็กทุกที่นะคะโดยเฉพาะที่เป็นเด็กในถิ่นทุรกันดารและก็เด็กที่ด้อยโอกาสนะคะนำเสนอไปเมื่อ ผลที่เห็นเด็กได้มีความสุขในการเรียนรู้
รู้สึกนะคะดีใจที่ได้มาเป็นครูจิตอาสาดีใจที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กให้อ่านออกเขียนได้ มีความรู้สึกดีใจมาก เพราะว่าคิดว่าการที่ได้มาเป็นครูจิตอาสาเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาเด็กนะคะ ให้อ่านออกเขียนได้ และก็ในฐานะที่ตัวเองเป็นครูภาษาไทยนะคะ ก็มีความรู้สึกภูมิใจค่ะ เพราะคิดว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ และก็ทำให้เด็กในถิ่นทุรกันดารเนี่ยได้รับการพัฒนานะคะ ให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ
รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะคะ ซึ่งได้นำความรู้ความสามารถของตัวเองเนี่ยไปพัฒนาให้กับนักเรียนที่ด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดารนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูที่ไปเป็นครูจิตอาสาด้วยกันด้วย
ความภูมิใจและได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูจิตอาสาด้วยกัน ทำให้เกิด ต่างๆ เราได้นำหลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนา ไปใช้เพื่อที่จะได้เห็นให้นักเรียนได้เห็นว่าครูเป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปช่วยให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษาไทยทำให้เขาสามารถที่จะอ่านออกเขียนได้
ขอขอบคุณกิ่งกาชาดอำเภอนาทวี เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาที่ให้พวกเราทีมครูจิตอาสา เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนานักเรียนในถิ่นทุรกันดารในครั้งนี้พวกเรารู้สึกภูมิใจมากเพื่อช่วยการพัฒนาเด็กไทย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้น่าจะดำเนินการต่อ เป็นพระราชประสงค์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในครั้งนี้ขอกราบขอบพระคุณค่ะ